ฝากกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนลอีกเช่นเคยนะครับหลังจากที่ หวยออกไปแล้วนะครับลุงตั่นก็จะมาวิเคราะห์นะครับงวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับวันนี้ก็ลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดวัน วันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่สิบแปดพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ งวดที่ผ่านมานะครับงวดวันศุกร์ ที่สิบเจ็ด พฤศจิกาที่ผ่านมาเนาะสูตรที่ลุงตั่นให้ไปก็ เข้าหนึ่งหน่อยนะครับ ก็คือเข้าบน หน่อยเฉพาะกิจนะครับเก้าห้าเนาะ ส่วน ตัวเลขที่ มีในตาราง แต่ลุงไม่ดึงมาวางก็ เข้าบนนอย วี ไอ พี นะครับนี่ก็ ถือว่างวดนี้เนาะ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปแล้วก็ ยังเดินดีอยู่นะครับ มาหนึ่งหน่อยนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ หลายๆท่านที่โชคดีด้วยนะครับ ส่วนงวดวันที่สิบแปด พฤศจิกายนนี้นะครับลักษณะของสูตร หรือว่าตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับก็ ไปติดตามรับชมกันครับ มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับหลังจากที่ลุงตั่นได้ทำการ วิเคราะห์ หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์นะครับมาลงใน ตารางตรงกลางนะครับ งวดวันที่สิบแปดพฤศจิกายนสองห้าหกหกนะครับผลลัพธ์ ช่องที่หนึ่งก็คือ ผลลัพธ์ได้สามนะครับ ช่องที่สองก็ สามเนาะช่องที่ สาม นะครับผลลัพธ์ ได้แปดนะครับแล้วก็ช่องที่สี่ ผลลัพธ์ก็ได้สองเนาะ นะครับต่อไปก็จะนำผลลัพธ์เนาะไปบวกลบหนึ่งเพื่อลงใน ตารางซ้ายขวานะครับตัวนี้ก็เป็น สามแล้วเนาะฝั่งนี้ก็เป็น เป็นสี่ อ่าตัวนี้ก็เป็นสองเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นสี่ เป็นสองเนาะตัวนี้นะตัวนี้แปด แปดก็จะเป็นเก้าเนาะตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดนะครับ ตัวนี้สองสองก็จะเป็นสาม ฝั่งนี้ก็เป็นหนึ่งเนาะอ่า ก็ได้มาครบเนาะทั้งสิบสองช่องนะครับ ต่อไปก็จะมา หาเลขเด่นเลขรองกันเนาะเลขเด่นเลขรองก็ลุงตันก็จะนำตัวเลขมาจากตารางเนาะที่อยู่ใน ตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับนะซึ่ง งวดนี้เนาะลุงตันให้เด่นอยู่ที่ เด่น สามรอง สองเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ก็ พิจารณาเนาะชอบสามก็รูดสามนะครับชอบสอง รูดสองนะต่อมาก็ลองมา จับชุดสองตัวนะครับ ก็ จะเอากลุ่มตัวเลขในตารางเนาะมาจับ นะครับ ก็จะเริ่มจากตัวเลขที่ น้อยขึ้นไปเนาะก็เริ่มต้นที่ อืม คู่นี้เลยเนาะ อ่า หนึ่งสามนะ สองสอง สองเจ็ด สองแปด สามสอง นะ แถวที่สองก็คือ อ่าสามสี่ แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสาม แล้วก็ เก้าสี่เนาะอ่า ก็ได้มาครบทั้ง สิบชุดสิบคู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะกลุ่มตัวเลข ที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับโดยเทียบจากสถิติ สามสี่งวดที่ผ่านมานะครับ คู่แรกเนาะลุงตันมองที่ แถว ที่สามที่สี่เนาะตรงกลางนะครับ ก็คือคู่นี้เนาะ นะ สองแปดนะครับ อ่าแล้วก็ต่อมานะครับก็ เป็นอ่าแถวที่ สองที่กับที่หนึ่งเนาะ อ่าตรงกลางเยื้องมาซ้ายมือนะครับก็คือ อ่าคู่นี้นะครับ สามสอง แล้วก็อ่า แถวที่สองที่หนึ่งเหมือนเดิมนะครับแต่ ตรงกลางเยื้องมาขวามือนะครับ ก็คือสามสี่เนาะ ต่อมาก็จะเป็นแถวที่สามที่สี่นะครับตรงกลางเหมือนกันนะครับเยื้องมาขวาเนาะตรงนี้เนาะ แปดสามนะครับ สี่คู่แล้วเนาะส่วนอีกคู่หนึ่งก็ แถว สามแถวสี่นะครับ ขวามือนะครับก็คือตัวนี้เนาะ เก้าสามนะครับ ก็ได้มาครบเนาะทั้งห้าคู่นะครับจากสิบคู่นะครับก็คือกลุ่มตัวเลขที่มาบ่อยที่สุดนะครับก็คือมามากกว่าหนึ่งครั้งนะครับเมื่อเทียบจากสถิติแล้วเนาะ ส่วน หลักร้อยเนาะงวดนี้เนาะลุงตันให้ หลักร้อยนะ อ่า ชอบ ชุดสองตัวตัวไหนเนาะก็เอา หลักร้อยไปใส่นะครับ ลุงให้งวดนี้ก็คือ ให้สอง กับเจ็ดเนาะ นะครับ ก็พี่น้อง เอฟ ซี ก็มองนะครับมองผลลัพธ์ แล้วก็ตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้เนาะถ้ามีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็ จับชุดเพิ่มเติมได้นะครับ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจ นะครับ จากสูตรที่ ได้รับชมไป นะครับก็ ผลลัพธ์เนาะตัวเลขผลลัพธ์จะสังเกตเห็นได้ว่านะครับ แถวที่หนึ่งกับที่สองนะครับ มีตัวเลขที่เหมือนกันนะครับ ซึ่ง กรณี เป็นในลักษณะนี้เนาะก็มีโอกาสที่จะ มาเบิ้ลเหมือนกันนะครับลุงก็เลยวางเบิ้ลไว้ให้ หนึ่งคู่นะครับก็ลุ้นกันเนาะว่าจะมาตามที่ลุงพูดหรือเปล่านะครับ ท้ายนี้นะครับลุงตันก็ขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดนะครับ ก็ลุงตั่นก็ ฝากเหมือนเดิมนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับแต่ก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ลุงตั่นลงให้รับได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้สวัสดีครับ